เวลาลูกพูดคำหยาบส่วนใหญ่พ่อแม่จะชอบพูดบอกว่าไม่น่ารักเลยถามตัวเองดูก่อนเวลาเราคุยกับเพื่อนเราพูดไหมมึงเป็นไรวะอกหักอีกแล้วเหรอเราก็พูดด้วยความธรรมชาติที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นคำไม่ดีนะแต่ทำไมเราไปบอกลูกว่ามันเป็นคำไม่ดีเพราะเราเพียงแค่รู้สึกว่าเด็กมันไม่ควรพูดเฉยๆผู้ใหญ่ต่างหากที่ไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดีแต่ในโลกของเขาคือมีแค่ความรู้สึกล้วนๆถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่จะช่วยพัฒนาสมองของเขาให้เขารู้จักอารมณ์ตัวเองและจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเลยคืออ่านความรู้สึกของลูกให้ได้ไม่ใช่ดูที่ตัวพฤติกรรมถ้าเขารู้สึกรำคาญมันเป็นความรู้สึกที่เขาเชื่อมโยงกับคำพูดคำนี้ว่าความรู้สึกที่ฉันไม่ค่อยโอเคคือไอ้บ้าเราพูดได้นะว่าไม่ชอบไอ้บ้าเราไม่ใช้นะคะอย่าใส่อารมณ์ของเราเข้าไปเพราะความคิดเราที่มันมีต่อลูกเนี่ยแหละที่มันจะทำให้คำพูดของเราไหลไปเป็นคำพูดที่ไม่น่ารักกับลูกมันก็จะทำให้ลูกอารมณ์ขึ้นมากกว่าเดิมหรือรู้สึกว่าแม่ไม่เข้าใจแล้วเขาก็จะปี๊ดใส่แม่ด้วยเขาก็จะมีคำพูดที่ไม่น่ารักออกมาเข้าไปอีกเด็กก็คือเด็กประมาณสามขวบเนี่ยประมาณหลักพันวันเองอะเขาทำตามอารมณ์ของเขาล้วนๆเขาไม่ได้รู้ถูกหรือผิดเขาทำเพราะเขาอยากทำแค่นั้นเลยทำสิ่งที่ผิดนี่ก็คือการเรียนรู้ข้อผิดพลาดให้เราเพิ่มความรู้ที่ถูกต้องหรือเพิ่มพฤติกรรมที่ถูกต้องให้เขาสิ่งที่เขาต้องพูดมันคืออะไรถ้าหนูสนุกหนูบอกว่าสนุกนะลูกไม่ใช่ไอ้บ้านะคะถ้าหนูอยากให้เพื่อนเล่นด้วยแล้วเพื่อนไม่เล่นด้วยเราต้องบอกเขานะว่าเราอยากเล่นกับเธอนะทำยังไงให้ฉันได้เล่นกับเธอล่ะไม่ใช่ไปว่าเขาว่าไอ้บ้าให้ขยายในสิ่งที่เขาควรจะทำแทนมันทำให้เขาเห็นอารมณ์ตัวเองชัดขึ้นการที่เขาเห็นอารมณ์ตัวเองชัดขึ้นมันทำให้สมองส่วนการคิดวิเคราะห์ของเขาได้ไต่ตองตัวเองรีมายตัวเองเหมือนเป็นกระจกเพื่อให้เขารู้จักอารมณ์เขารู้จักอารมณ์ตัวเองเก่งขึ้นเขาจะสามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้เก่งขึ้นด้วยจิตวิทยาการเลี้ยงลูกเนี่ยหลักสูตรของนิกกี้นะคะรวบรวมสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ต้องใช้ในการเลี้ยงลูกเลี้ยงเขายังไงไม่ให้เขามีปมสร้างสมองเขายังไงให้เขาสามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้ไม่ก้าวร้าวไม่ทำร้ายคนอื่นสามารถที่จะมีวินัยในตัวเองได้โดยที่พ่อแม่ไม่ต้องพูดซ้ำเข้ามาเรียนกับนิกกี้นะคะในหลักสูตรนี้จะมีทั้งเวิร์กช็อปให้คุณพ่อคุณแม่ได้ลองเรียนรู้และลองทำและนิกกี้จะอยู่ตรงนั้นคอยเป็นที่ปรึกษาให้เวลาที่เรามีปัญหาเรียนแล้วพอไปใช้เจอคำถามเฮ้ยกลับมาถามนิกกี้ได้เพื่อให้เขาโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะคะอย่ารอช้านะคะเพราะว่าเด็กสมองของเขาพัฒนาทุกวัน